แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำไอติมมันม่วงลูกเกดค่ะ เป็นสไตล์คลีน แต่ว่ามันจะเป็นคลีนแบบกลางๆนะคะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราแจ้งไว้ก่อนนะว่าคลีนสายกลางค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะนำมันม่วงที่เรานึ่งให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกเปลือกออกแล้วก็นำมาปั่นเลยค่ะ แนะนำให้ตัดเป็นท่อนเล็กก่อนนะคะ ค่อยไปนึ่งมันจะได้สุกเร็วเนาะ จากนั้นให้ใส่โยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาตินะคะ 1 ถ้วยใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เราจะเพิ่มความมันให้กับไอติมนะคะ ด้วยกะทินะคะ ใช้กะทิประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ มีผู้ชมหลายคนนะคะ เป็นห่วงเรื่องว่ากะทิมันไม่คลีนนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้คลีน 100% แต่ว่าแล้วก็มีหลายคนห่วงเรื่องแคลอรี่และก็ไขมันนะคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นไขมันที่ดีมากเลยนะคะ กะทิอยากให้จะทุกคนลองไปหาข้อมูลดูนะคะ คือกินเข้าไปแล้วมันสร้างพลังงานเลย มันไม่ได้สะสมนะคะ ไปลองหาข้อมูลดูนะคะ ถ้าจะพูดตรงนี้มันค่อนข้างเยอะนะคะ น่าจะพูดไม่หมดเนาะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมหญ้าหวานอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำผึ้งอีกสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำผึ้งนี่ก็มีคนห่วงนะคะ ว่ามัน แคลอรี่สูงนะคะ 1 ช้อนโต๊ะก็ประมาณ 65 แคลนะคะ ต้อง คือแจ้งนิดนึงว่าที่เราทำแต่ละเมนูนะคะ เราไม่ได้กินภายในวันเดียวหมด แล้วก็ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแคลอรี่มันก็จะโดนหารลดลงอยู่แล้วนะคะ อย่างไอติมเนี่ยกินอย่างมากก็ 1-2 ช้อนโต๊ะแค่นั้นต่อวันนะคะ สำหรับตัวของแม่บ้านรีวิวเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องห่วงว่าวันหนึ่งเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น แล้วก็อย่างกะทิเราก็ไม่ได้กินทุกวันไม่ได้กินบ่อยมากนะคะ และที่สำคัญมันเป็นไขมันดีไม่สะสมนะคะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ มันก็จะปั่นยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆลองต้องคนไปด้วยปั่นไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบหนืดๆหน่อยเนาะ บางคนเขาอาจจะทำหลายรอบปั่นหลายรอบนะคะ เพราะว่า อยากจะให้เนื้อมันเนียน คือเอาไปแช่ฟรีซแล้วนำมาปั่นเอง แต่ว่าแม่บ้านรีวิวจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเสียเวลาไปเนาะ เอาปั่นครั้งเดียวจบเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำลูกเกดนะคะ หรือไม่ก็เป็นผลไม้อบแห้งอาจจะเป็นองุ่นแคนเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ เอามาหั่นให้มันเล็กๆนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์เนาะ มันจะเป็นสูตรที่ก็หวานนะคะ หวานปกติเลยไม่ได้หวานน้อยนะคะ วันนี้ ถ้าใครอยากให้หวานน้อยก็ลดน้ำผึ้งลงนะคะ อาจจะเหลือสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเชื่อมหญ้าหวานก็1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมเนื้อแบบที่จะไม่ได้นุ่มขนาดแบบที่เขาทำนะคะ เพราะว่าส่วนผสมมันก็แตกต่างกันเนาะ จากนั้นนำไปใส่พิมพ์หรือกล่องพลาสติกกล่องแก้วก็จะดีนะคะ เอาที่มันแข็งแรงหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเวลาตักมันจะได้ตักง่ายเนาะ เพราะว่าเนื้อมันจะค่อนข้างแบบแข็งนิดนึงเนาะ ก่อนเข้าช่องฟรีซนะคะ ให้เอาลูกเกดมาแปะนิดนึงนะคะ ให้รู้ว่านี่เป็นไอติมมันม่วงลูกเกดนะ ปิดฝาไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะ ช่องแช่ฟรีซประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะ ประมาณ 5 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ มันก็จะยังแข็งอยู่นะคะ ก่อนจะกินแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาละลายนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าละลายแล้วมันก็จะตักง่ายขึ้นเนาะ ลองชิมดูแล้วรสชาติโอเคเลยนะคะ หวานกำลังดีคือไม่ได้หวานน้อยไปหรือมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ได้เนื้อสัมผัสที่เป็นแบบมันม่วงจริงๆ มันม่วงมันม่วงประมาณนั้นเลยนะคะ รสชาติอร่อยเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าทานเยอะนะคะ จะคลีนแค่ไหนก็อ้วนได้นะคะ ถ้าเรากินเกินความต้องการของร่างกายเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ